ข้าวขวัญสุรินทร์ข้าวจากชาวนาส่งตรงถึงมือคุณ ครับวันนี้ก็มีขนส่งข้าวนะครับ ไปให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวพามาดูครับว่าเราจัดการการขนส่งยังไง ก็นี่ครับบรรยากาศร้านเลยก็จะมีทั้งข้าวใหม่มาลงนะครับ แล้วก็จะมีขนส่งไปส่งข้าวนะครับ ผมมาดูด้านนี้ นี่ครับ เราก็ กระจายของต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ข้าวเข้ามาใหม่ก็มีต่อเนื่องเช่นกันนะครับ นี่เลยครับ ข้าวเข้ามาวันนี้ ต่อเนื่องนะครับ เป็นข้าว หอมปทุมนะครับ จากสหกรณ์การเกษตรคลองหลวงนะครับ ข้าวหอมปทุมจากสหกรณ์การเกษตรคลองหลวง นี่ครับ ข้าวหอมปทุมเข้ามานะครับ จาก สหกรณ์การเกษตรคลองหลวง แล้วก็การขนส่งก็เป็นรถรถตู้มิดชิดนะครับ ในหน้าฝนแบบนี้ก็ ขนแบบ เอ่อไม่เปียกเลยนะครับ แน่นอนปลอดภัยนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูข้าวมาลง ก็ จริงๆแล้วก็ ต่อเนื่องนะครับ ข้าวเราก็เอ่อส่งทุกรอบวันพุธนะครับ มาง่ายอยู่ครับ นี่ครับ นี่เลยครับ ข้าวมาลง ใหม่ โซนนี้ก็จะเป็นกลุ่มข้าวขาวนะครับ ที่ที่ขายดีหน่อยนะครับ ข้าวหอมข้าวขาว บรรจุภัณฑ์สิบห้ากิโลนะครับ ข้าวจาก สหกรณ์การเกษตรนะครับสหกรณ์การเกษตร ข้าวตราสหกรณ์การเกษตรนะครับนี่ครับ ข้าวจากเกษตรกรโดยตรง ข้าวจากชาวนาข้าวจากเกษตรกรนะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการ ลงขึ้นของนะครับ ของข้าวที่ส่งไปให้ลูกค้า นะครับ เป็นข้าว ที่เราจะส่งไปให้กับ ลูกค้าส่งตรงนะครับ เป็นข้าวแพ็คห้ากิโลแบบนี้นะครับ เราก็ทยอยจัดส่งขนส่งขึ้นรถ นี่เลยครับ ข้าวจากโรงสีชุมชนนะครับแน่นอน จัดเรียงช่วงหน้าฝนก็จะต้องมีผ้าใบคลุมแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันฝนนะครับ จัดเรียงเป็นรถเล็กแบบนี้ก็ขนได้เยอะอยู่นะครับผ้าใบกันฝน นี่ครับ เราก็จะนับสต็อกกันต่อเนื่อง ส่งกัน นี่นะครับ ลงครบแล้ว ครบแล้วนะครับ
อันนี้แถวใหม่หรือเปล่ามีต้องผมไหมหรือยัง ถ่ายไปแป๊บเดียว
โอเคนะครับสำหรับการเลือกดูชนิดข้าวนะครับ เลือกข้าวที่จะเข้ามาขายในร้านก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ต้องดูว่าในพื้นที่เนี่ย เอ่อใช้ข้าวอะไรขนส่งและมีบริการส่งไหมอย่างของผมเลือกข้าวสหกรณ์การเกษตรคลองหลวงนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มข้าวหอมปทุมข้าวขาว ซึ่งมีโรงสีที่ผลิตที่นี่เองอยู่แล้วเขาก็จะมาส่งให้เราอย่างต่อเนื่องแล้วก็ง่ายครับไม่ได้คิดค่าขนส่งอะไรก็จะลด cost ค่าขนส่งของเราไปแล้วก็ของก็สดใหม่นะครับ ลงมารอบต่อรอบนะทำให้เรา control การขายได้ แบบไม่ต้องเอ่อสต็อกของเยอะนะครับ ทุกสัปดาห์ของมาลงแล้วก็ออกให้ลูกค้าสดใหม่อย่างนี้ครับถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะต้องจัดการให้ดีนะครับ เรื่องของของข้าวนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวมาติดตามข้อมูลดีๆนะครับ ผมมีข้อมูลดีๆอีกมาให้ดูอีกนะครับผมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
Dusty boots on old dirt roads. Ain't no mansion, just a humble abode. Been riding fences since I was fifteen, living for those cowboy dreams. Sunrise greets me with a touch of gold. Cattle lowing as the dawn unfolds. Saddle up, head towards the stream.